สวัสดีครับ คันนี้เรามาพบกับ Triumph StreetTwin เก้าร้อย นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบหก ตอนนี้วิ่งมาแล้ว เจ็ดพัน กว่ากิโลนะครับ คันนี้มีของแต่งมีท้ายสั้นแต่งนะครับ พร้อมชุดไฟเลี้ยวหลังแต่ง ท่อแต่งนะครับ กาดหม้อน้ำแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าแต่ง หูจับไฟ ตัวจับเรือนไมล์แต่งนะครับ โลโก้ข้างถังแต่งนะครับ รถสภาพสวยมากนะครับ รถสวยๆจาก เค บี Pro Superbike นะครับ